Money on my mind ทำให้กูต้องพิสูจน์ Every day we ride ปีนขึ้นไปบนคิดกูกูไม่ waste no time เพราะพวกมึงที่ยังคงคิดอยู่ ไม่ต้องมาชิดกู ไม่ต้องมาชิดกู
ทำเพลงยัดกันแหลกอ่ะพวกมึงคิดกันแปลก เพลงมึงเหมือน snack fucking fake โชว์เซล swag อ่ะฝันที่พวกกูฝ่า เพลงที่พวกกูด่า กูได้ไม่เส้นสแลนแล้วปล่อยบทเพลงกูออกไป splash ทุกสิ่งที่กูได้มันคือเชื้อเพลิงไม่มีที่ให้กับคนที่ไม่เชื่อเดินอยู่กับฝันมันไม่ดังเพราะกูเชื่อเกินถ้าไม่ชิดช่างแม่งกูเลยเลือกเมินเพราะชีวิตของมึงเองที่ต้องเลือกว่าจะเป็น king ยิ่งใหญ่หรือเป็นเพื่อนบ้านถ้าหมึกมันหมดก็ใช้เลือดว่ากูสาบานจะไม่จบอยู่แค่เบื้องล่างครอบครัวกูยังต้องเลี้ยงปากท้องกูยังต้องสู้มึงแดกเฉาก๊วยจนเพี้ยนมึงไม่มีสิทธิ์จะมาแทรกบนลูก skill กับกูเป็นคู่ ตอนที่มึงชักกระปู ไม่ต้องมาทำเป็นรูเพราะตอนที่มึงแพร่มกูออกเป็นกูเซอร์
Money on my mind ทำให้กูต้องพิสูจน์ Every day we ride ปีนขึ้นไปบนคิดกูกูไม่ waste no time เพราะพวกมึงที่ยังคงคิดอยู่ ไม่ต้องมาชิดกู ไม่ต้องมาชิดกู
ทำเพลงยัดกันแหลกอ่ะพวกมึงคิดกันแปลก เพลงมึงเหมือน snack fucking fake โชว์เซล swag อ่ะฝันที่พวกกูฝ่า เพลงที่พวกกูด่า กูได้เป็นเส้นสแลนแล้วปล่อยบทเพลงกูออกไป splash ทุกคนเกิดมามีไม่เท่ากัน จะมีสักคนที่มันเท่าทัน บางคนโดนหมัดซัดเข้าฟันทำไมไม่รู้เยอะกว่าคนที่เขาลั่นอุปสรรคขาออกสอง